Yes สดชื่น เป็นค่ำคืนที่โคตรสดชื่นกันอีกแล้ว หวานฉ่ำหวานเจี๊ยบ สดชื่นเต็มคาราเบล เป็นค่ำคืนที่ประสบความสำเร็จกันสุดๆกันอีกแล้ว เป็นค่ำคืนที่ผลประกอบการไปในทิศทางที่บวก แล้วทำกำไรให้แบบสุดๆกันอีกแล้ว ไม่ต้องขายบ้าน ไม่ต้องขายรถ บ้านใหม่รถใหม่ แค่ตามเบนซ์เนี่ย สดชื่นหวานฉ่ำแน่นอน ดีใจกับพี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเมื่อวานนี้ หน้าช่องวางไว้ให้ สาม คู่ มาครบมาเต็มมาหมดแบบจุกๆ แบบฟินๆ กันเลยทีเดียว หน้าช่องประกอบไปด้วยไบรตันแอนด์โฮฟ คริสตัลพาเลซ บาร์เซโลนา มาครบ ยังไม่หมดแค่นั้น หน้าไลฟ์สดบวกกับในบ้านเบนซ์บ้านใหม่รถใหม่ ขอแค่เปิดใจตามเบนซ์หน้าไลฟ์สดไบรตันแอนด์โฮฟคริสตัลพาเลซบาร์เซโลนาแล้วไปสูง เอเวอร์ตัน เลสเตอร์ หวานฉ่ำครับ สุดๆ สุดจัดประหลัดบอก ในเดือนสิงหาที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด วัน ผมพลาดไปแค่ สี่ วัน บวกลบคูณหารกันแล้ว โอ้โห ห้าร้อย กว่าเคที่พาทำกำไร พลาดแค่ สี่ วัน บวกไป ยี่สิบสาม วัน อะไรมันจะสดชื่นกันขนาดนี้ ดีใจกับพี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย มาแบบนี้ เราก็หวานฉ่ำ เราก็หวานเจี๊ยบ จนปลัดต้องโทรมาบอกเหมือนเช่นเคยว่าเบนซ์เฮ้ยน้องชาย เราแม่งสุดจัดกันจริงๆนะ เราบวกมานี้ ห้าร้อยเค หกร้อยเค มีให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วย เปิดใจแล้วตามมาครับพี่พี่ เอฟ ซี ท่าน แค่นั้นเอง ง่ายนิดเดียวด้วยครับ ปัดขวาเข้าไป ใต้รูปโปรไฟล์ มีช่องทางเข้าบ้านอยู่ เดี๋ยวจะพาประสบความสำเร็จ ผลประกอบการมันไปในทิศทางที่บวก จะบวกน้อยจะบวกมาก เหมือนที่เบนซ์บอกเลยครับ อยู่ที่ทุน แล้วอยู่ที่วันด้วย โอ้โห ปรบมือให้กับตัวเองอีกครั้งหน่อย yes yes เออ วันนี้มีมาเสิร์ฟเหมือนเช่นเคยครับในกลางสัปดาห์ วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน้าช่องวันนี้ สาม คู่ อย่าลืมนะ นอกเหนือเพิ่มเติมมากกว่าในหน้าช่อง เปิดใจแล้วตามเข้ามาปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านอยู่ สามคู่วันนี้คัดมาให้เน้นๆแล้ว คู่แรกค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากว่าจะชนะแน่อย่างแอตเลติกบิลเบา เลือกเชียร์ไปได้เลยครับวันนี้เล่นในบ้านโมเมนตัมดีกว่าบาเลนเซีย แถมการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ทั้งสองทีมค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากจริงอยู่ครับว่าแอตเลติกบิลเบาผลงานนัดล่าสุดคือการแพ้บาร์เซโลนามาแพ้บาร์เซโลนาเข้าใจได้ครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองซึ่งเป็น signature โมเมนตัมวันนี้ดูดีกว่า แถมกระแสโดยภาพรวมที่เปิดมาเจอเจอกับบาเลนเซียซึ่งบาเลนเซียสองนัดแรกแพ้รวดมาทั้งสองนัดวันนี้มาเจอของแข็งเหมือนกันโมเมนตัมให้อะไรให้นะครับกระแสโดยภาพรวมให้วันนี้มั่นใจว่าแอตเลติกบิลเบาในบ้านชนะได้แน่นอนสวยจัดๆครับคู่แรกที่อยากจะให้มองอยากจะให้เชียร์วันนี้คือแอตเลติกบิลเบา ไปลุยกันต่อในคู่ที่สอง ขออยู่ที่ลาลิก้าสเปนอีกหนึ่งคู่ นะครับแอตเลติโกมาดริดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสปันยอนเอาจริงๆโดยกระแสภาพรวมวันนี้นะครับเอ็นเอียงอยู่แอตมาดริดนะครับแต่ด้วยโจทย์ด้วยหลายๆอย่างที่เปิดมาวันนี้เพราะหน้าสื่อนะครับหน้าเสือวันนี้แอตมาดริดต้องเปิดบ้านบังคับชนะ เอสปันยอน แล้วทำสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะได้ยิ้มหวานๆและค่อยจะได้เฮเต็มๆโดยภาพรวมวันนี้แอตเลติโกมาดริดดูดีกว่าเอสปันยอนทุกกระบวนท่าไม่ว่าจะเป็นศักยภาพทีมไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังนักเตะชื่อชั้นทีมโมเมนตัมหลายๆอย่างแถมได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองแต่หนึ่งอย่างที่เบนซ์ไม่ชอบคือโจทย์และกระแสวันนี้คู่แอตเลติโกมาดริดเจอเจอกับทางเอสปันยอนเบนซ์อยากให้มองที่ชนชั้นสูง บนเต็มเกม การันตีจบเก้าสิบนาทีแอตเลติโกมาดริดวันนี้ เจอกับเอสปันยอนอย่างต่ำมีสามประตูให้รับชม เชื่อว่าเปอร์เซ็นต์ที่แอตมาดริดจะเปิดบ้านเบียดชนะเอสปันยอนมีให้เห็น ยังมองว่าวันนี้ อยู่แอตมาดริดแล้วอยากให้มองบนเต็มเกมไว้นะครับสวยจัดๆเลยคือชนชั้นสูงบนเต็มเกม over score เต็มเวลาการันตีจบเก้าสิบนาทีมีสามประตูให้รับชมสำหรับคู่ที่สองที่น่าเชียร์ แล้วปิดท้ายฟุตบอลคู่ที่สามที่น่าเชียร์ในหน้าช่องกับเบนซ์วันนี้ ขอมองไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่สอง ระหว่างสโลวานบาติลาวาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดทิแลนด์ คู่นี้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างสโลวานบาติลาวาได้เลยวันนี้จะเปิดบ้านไม่แพ้มิดทิแลนด์เป็นอย่างน้อยแล้วเชื่อว่าโอกาสที่สโลวานบาติลาวาจะผ่านเข้ารอบต่อไปมีให้เห็นด้วยครับ นัดแรกเจอเจอกันในบ้านของมิดทิแลนด์นะครับเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ไม่มีใครได้เปรียบแต่วันนี้สโลวานบาติลาวาได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง นะครับสกอร์ตอนนี้ยัง หนึ่งหนึ่ง อยู่ แล้วผลงานของสโลวานบาติลาวาจริงอยู่ครับที่ชื่อชั้นลีกชื่อชั้นทีมดูเป็นรองแต่วันนี้หน้าเสือเปิดมาเป็นทางมิดทิแลนด์เปิดมาแบบนี้สโลวันบาติลาวาเชียร์ได้เลยครับผลงานและฟอร์มการเล่นดีมากยิ่งเกมที่เล่นในบ้านสิบเกมหลังสุดสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยวันนี้เชียร์ไปที่สโลวานบาติลาวาจะเปิดบ้านไม่แพ้มิดทิแลนด์เป็นอย่างน้อยสามคู่นี้แยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไร แอตเลติกบินเบาความมั่นใจตอนนี้โคตรหนัก เชื่อว่าวันนี้ชนะบาเลนเซียได้แน่ สูงบนเต็มเกมแอตมาดริดเจอเจอกับเอสปันยอน แล้วก็ให้มองไปที่สโลวานบาติลาวา สามคู่หน้าช่องแยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไรครับพี่ๆทุกๆท่าน นะครับผมวันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมมากกว่านี้อย่าลืมนะครับผมเปิดใจแล้วตามเข้ามา เราจะประสบความสำเร็จอีกหนึ่งวันผลประกอบการวันนี้จะยังอยู่ในทิศทางที่บวก จะบวกน้อยจะบวกมากเหมือนที่เบนซ์บอกเลยครับอยู่ที่วันและอยู่ที่ทุนคำว่าเปิดใจ พี่ๆทุกท่านจะไม่เสียใจจะไม่เสียดายในการเปิดใจเข้าบ้านในการเปิดใจมาทำความรู้จักเบนซ์เทพบอลแถมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นปัดขวาเข้าไปได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านอยู่แล้วไว้กลับมาเจอเจอกับเบนซ์ใหม่สำหรับวันนี้ขอให้พี่ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกขอให้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งวันโชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว